พุ่นเด้อครับอีเกิงไก่สีลงหอดขี้ดินแล้วพี่น้องอีเกิงไก่สีลงหอดขี้ดินแล้วครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ่าวมีและ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปจัดการบัก ไอ้นี่กัน พาพี่พาน้องไปจัดการบักนักโทษแหกคุกกันพี่น้องผม อี พี นี้บ่ต้องห่วงเฮาแยก อี พี ให้แล้วให้ได้อยู่แล้ว บ่มีนกเอียงมากินบ่ เอ้ยบ่แม่น นกพิราบ ขึ้นมาถึงพี่เฮ็ดหยัง ก็ยังบอกว่า โอ้ยเขียดจิกนี่มันเป็นแนวนี้บ่ยัน กับ อี พี ต่อไปพี่น้อง สิพาพี่พาน้อง สิพาพี่พาน้องไปยิงหนูเอาเว้าตรงๆซะ แยกแยก อี พี ให้เบิ่งเลย เฮาสิไปยิงหนูกันพี่น้อง เนี่ย ทำท่าดีอยู่นี่ อยู่ อยู่ต่ำโพดพี่น้องมันสิตาย ต้องสูงกว่านี้ อ่ะ นกเป็ดก็บ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อนกเป็ดเฮา ก็หวังว่าเฮาสิหมานกันแล้วเนาะครับเนาะรอบเช้าเอาไว้นี่ก่อน ไป จับนักโทษแหกคุกก่อนพี่น้อง ไปจับนักโทษแหกคุกก่อน <coughs> กะสิงมเอากบหน่อยอยู่นี่มันก็ต้องเอาเป็นเศร้าครับ ควรสิไป ไอ้นี่ ว่าได้ ต้มอยู่ได้ไงเดี๋ยว ไงก่อเห็ดสู้กินยังมื้อเช้า รูดสองสามหลัง เดี๋ยวไปเบิ่งหนูก่อนมันสิกล้าท้าทายออกมาบ่
หนูมันสิออกบ่ มันตื่น
เลียนมาพี่แล้วครับ เลียนมาพี่แล้วพี่น้อง เฮ้ยหนูอีหยังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมี เดี๋ยวบ่าวมีขอจัดการพี่น้องเลียนมาพี่แล้วเลียนมาพี่แล้ว เลียนมาพี่แล้ว นี่พี่น้อง บ่าวมีซองหูอยู่คือเก่านี่นี่ หุ่นขวดหูไหม มันเข่ากองเข่ากองนี่ นี่ มันเข่าไปแล้วกองเข่า นี่ บานมันหลียุ่งสิ <coughs> มันเลยเลียนลงนี่นี่ เลียนลงนี่ไปเข่าหูอยู่หัน เดี๋ยวอ่า จังใดดีวะ เดี๋ยวขอมาตรการไม่อ้อยเข่าไว้ก่อนพี่น้องอ้อยเข่าไว้ก่อน เดี๋ยวมาตรการไม่จัดการมัน โห คือโหดเถอะวะ มันคือเป้าหมายพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิได้ไปเตรียมกบหน่อยแล้วก็อ่า เห็นบ่กล้องมันบ่ชัดจังซั่นน่ะเดี๋ยวเราสิได้ไปเตรียมกบหน่อยแล้วก็เงียบ่มีสำรองไว้แล้วมันเลียนไปเงาพาวเงานี่ มันออกจากกองเขามันเลียนเขาอ่าโพ่นนี่พี่น้องนี่นี่เลียนเขาโพ่นนี่ซึ่ง เราต้องใจเย็นๆกันที่กันที่ก้นถามว่าได้บ่ได้แต่ว่า บ่ก้นล่ะ เพราะว่าเราพอคู่มืออยู่แนวนี้แสดงเราจับจับตัวได้แน่นอนพี่น้องผม ขอบคุณครับสวัสดีครับคลิปนี้เป็นคลิปอ่า เรียกน้ำย่อย เด้อพี่น้องเด้อมันเรียนนี้จากกองเข้าไป เดี๋ยวเจอพี่น้อง เจอตัวจับตัวหยาชิบหายเลยนักโทษตัวนี้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปพี่น้องผมไหนๆกันไหนๆแล้วเฮามาเบิ่ง ที่บ้ามีเอากล้วยลงลืมให้อาหารให้อาหารให้กล้วยแล้ว เอามาไม่สองตัว มีความกินกล้วยแล้วก็มีความดุร้ายเป็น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 บางตัวพี่น้อง เอา ก็หวังว่าสิใหญ่สิเติบโตอยู่นี่แหละเด้ออ่ะ อ่ะพี่น้องผม ไป กินกล้วยใส่ละ อืม อ่ะ นี่แม่พันธุ์มาไหมพี่น้อง แม่พันธุ์มาไหมถ้าบ่ไหวบ่าวมีขาบ่ต้องห่วงพี่น้อง ไป ไปหาบ่าวดีบ่าวมีมีเสื้อไผ่บ่าวมีมีเสื้อไผ่ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ครับสวัสดีครับกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเอง ไปบุกตะลุยเฮียนบ่าวดีบ่มีผู้ใดเกิดครั้งแรกครั้งเดียวในโลกที่มีคนกล้าไปหาตีสามตีสี่แล้วบ่ย่านถือลูกปืนเพิ่น บ่าวมีสิพาไปไปลุยกันบ่าวดีกำลังเห็นอีหยังไปตลาด จัดไป ไปพี่น้อง บุกตะลุย เฮียนบ่าวดีตอนกลางคืน ไปเบิ่งว่าบ่าวดี สิเฮ็ดอีหยังได้หยังมาขายไปลุยกัน คอนเทนต์ใหม่ล่าสุดจากช่อง YouTube อีสานบ้านข่อยเอง อ่า อีหยังบ่เสี่ยงขู่บ่เสี่ยงแต่ล่างบ่เสี่ยงลูกปืนบ่าวมีบ่ไปพี่น้อง มันไปแล้วมันต้องใจให้สุด อยู่ไสละเฮียนก็ได้ เฮ้ยรถอีหยังมา วัดใจพี่น้องเพราะว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเส้นหลักเนาะครับเนาะ รถทุกคันสามารถสิแล่นไปแล่นมาได้แล้วก็เฮา เอาเว้าง่ายๆซะว่าเฮา ก็ต้องเสี่ยงล่ะเฮาสิพ้อหยังเอาฮอดแล้วขอเลี้ยวซ้ายก่อนเด้อครูบาเจ้าทราบไปแล้ว มาแล้วพี่น้องผมบ่าวดี เฮาต้องฮ้อนก่อนเนาะครับเนาะบ่าวดี ลุกเด้อลุกเด้อ ตีสี่กว่าตีห้าแล้วดิ ใส่ละพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้มาเนาะครับเนาะ อยู่เฮียนบ่าวดีนี่บ่าวมีบอกเลยครับว่า คือทุกอย่างเพียบพร้อมคล้ายๆกับร่างคนมีความรักนี่พี่น้องนี่นี่ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นประตูหัวไม้ย่างดีไม้สัก น่าสิเป็นไม้สักทองพี่น้อง น่าสิเป็นไม้สักทองเนาะครับเนาะปิดอันเพียงให้ผมเนี่ยได้บ่ มันติดลิขสิทธิ์ไหมเที่ยวก้อนก็ติดแล้วก็รถปิกอัพพร้อมไว้ใส่งานคันหนึ่ง ดึงรถพี่น้อง โอ้เพิ่นปิดเฮียนการเฮาเดี๋ยว อ๋อเฮาเข้าทางพี่ได้แล้วการนั่นอีกขั้นหนึ่งพี่น้องผมรถปีกันรถเกี่ยวเขารถเกี่ยวน้ำบ่เกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะไปเฮา โอ้รถงามเฮียนใหญ่เชียงซักผ้ามีเด้อพี่น้องเด้อคันไผบางท่านกำลังเบิ่งอยู่สิ่งอำนวยความสะดวกสบายของคุณงานหนักที่คุณสิเฮ็ดอย่างเดียวคือปั้นผ้าให้บ่าวดีคันคุณถือว่าหนัก กับกับบ่ต้องมาครับคันปั้นผ้าให้บ่าวดีซื่อๆบ่ได้บ่ต้องมาเนาะบ่าวดีเนาะอ่า
สบายดีครับ
สบายดีครับผม
เศร้า
เศร้าๆ กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองเป็นหยังบ่าวมีจังกล้ามาบุกตะลุยบ่าวดีตอนตีสามนี่
ๆหกแน่เลยบ้านก็ได้
โอ้ยบ่หกครับถือว่าธรรมดา
หก
บ่าวมีไปยามเบ็ดมา
ว่าเรื่องใดมันปะ
ได้สี่ห้าตัวบ่าวมีถือว่าฟุกที่สุดในโลกเลยแล้วก็สิเอาเหยื่อไปใส่ต่ออีกบ่าวดี
ไม่คือไข่ใช่หรอ อืม
ครับผม
ไข่ไข่ไข่
ครับผมเอ้ามาแล้วก็เซามีแห้งกินน้ำกินทาก้อนดอกคุณน่ะเบ็ดเพิ่น เบ็ดดินี่นี่เบ็ดของบ่าวดี เอา อี พี นี่อย่าพลาดฝากไลค์ฝากแชร์กันไปฮอดสวรรค์เขตพี่น้องเฮาต้องฝากไลค์ฝากแชร์เอา
แล้วดิ
ห่วย
ก็คอยบอก
อีหยังมันสิคั่วให้มันเปียบ่ดีอั่น
เปี้ยแล้วเนาะคอยบอกแล้วว่าคอยตื่นแต่ตีสี่
โอ้ยข้อยก็พยายามเบ็ดอยู่เนาะบู๊
คอยก็นึกว่าเจ้าสีฟ้ามา
ยจักจักกิโลครับ
สิบ สาม
สั่งเบิ่งแล้วบ่
แมนสิบสามกิโล
สิบสามกิโลกับขัวหนูพี่น้อง โอ้ย
ว่ามีกาแฟวะ
ฮะ
ว่ามีกาแฟวะ
บ่ครับบ้ามีกินกาแฟบ่ได้ครับหมอห้าม
บ่
สิซีมแตะขัวหนูนี่แหละเป็นจังไดบอกว่าเอามันไว้เอาไว้บ่
อ่า เอาไว้น้อยหนึ่งครับ
ต้องเอาไว้บ้าวดีเสือผม
อืม
ก้อนมันก้อนมันตักใส่ถุงคนคนเขาสิเลือกถุงที่มันบ้ามีคือกัน ที่บ่าวดีให้บ่าวไอ้สองตัวนั่น บ่าวมี ใส่บ่าวมีก็เอาไว้มันก็เอาไว้เลยบ่าวมีรีดแต่ขี้ออกพ่อ จองถุงหนึ่งเลยครับเด้อแต่ว่าสีซีมซีมจะคำได้บ่ครับ
จิ้มเลยครับอ้ายใส่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่าวดีเกรงใจ เกรงใจบ่าวดีเกรงใจเกรงใจเกรงใจครับเกรงใจเกรงใจพี่น้องผม โอ้ยซีมซื่อๆตอนหางตอนหางพี่น้องเห็น
เอาเลยตามสบาย บ่ทันมีแต่เขา
ตอนหางมีอยู่บ่ตอนหาง ได้เอาหางบ่นี่
เอาครับเอาเอาเอามาทุกอย่างอ่ะแหละ
เพราะว่าหนูตัวละโลหาก็มีบ้ามีอยากเห็นกกหางมันพี่น้อง แสดงว่าตุนเปียเลยดินี่
ชั่วโมงหนึ่งอะ
เห็นตะขา เห็นตะขากกหางไปใส่พี่น้อง เฮ้ยแปลกแล้วหนูบ่าวดีบ่มีกกหาง
มี มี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 แน่นอน
ตับเติบก็มีแม่นบ่ ตับพี่น้องตับหนู โอ้อีพี่นี่คลิปนี้พี่น้องบ่ต้องห่วงสบายอ้าว เฮ้ย เอาเอาบ่เห็นบ่เป็นหยังพี่น้องจังไดกับขัวหนูสิบกว่าโล ขัวหนูสิบกว่าโลเจอกันอยู่ตลาด ส่วนอันนี้มาดแม่นโอ้ยกับว่าสิมาท่านพี่น้องเอ้ยว่ามันสิมาท่าน เดี๋ยวกินแซ่บๆก่อนพี่น้องผม สินึ่งข้าวไว้พร้อมหาแนวกินง่ายน้ำกันเป็นอย่างไรอย่าง นี่นึ่งข้าวไว้พร้อมพี่น้อง กะคุยกับน้องมอดจริงๆน้องมอดเสียบ่น้องมอดสนใจมากๆเด้เมื่อวานเบิ่งตาแล้วก็เบิ่งความรู้สึกแล้วก็เว้ากันก่อนหน้านั้นนะ
อืม
เสียดายไปเฮ็ดงานอยู่ซีพีซะแล้วบาดนี้การอนาคตข้างหน้าบ่มีคิดว่าคือคนมัน มักหนูแนวนี้นะ คือตัวละร้อยห้าสิบที่เพิ่นอ่ามีเจนะเพิ่นคั่วไปตัวหนึ่งบ่าวดีสิบอกฟังประสบการณ์ตรงนี้นี่ตลาดมื้อนั้นก้อนบ่าวดีสิไปขายมื้อหนึ่ง ตัวละร้อยห้าสิบบาท
อืม
ยายเดือนซื้อบ่ลังเลเลย
ก็
เออ หนูก็บ่ได้แตกต่างจากหนูใหญ่บ่าวดีหรอกเอ้าซีมพี่น้องผม
โอ้ยว่าแม่นเรา
หลังจากที่เฮาย่องมาโดนเฮาซีมขัวหนูแซ่บๆพี่น้องเอา ตัวละร้อยสี่สิบบ่ เพิ่นไปได้มาแต่ไสคือตัวใหญ่แท้
อืม โอ้ยว่าแม่นหนูข่อยม่วนนั่นบ่เนาะ
ข่อยย่านจังซั่นล่ะเพราะว่าข่อยเบิ่งกกหางข่อยเบิ่งใดแล้วมัน มันบ่มีมันแต่ว่ามันตัวใหญ่น่ะ
เออ
แซ่บๆพี่น้องผม กินข้าวกลางคืน เนี่ยอยากหูสุดเปี้ยดีครับพี่น้องรู้เยอะๆรู้อยู่เลย อืมรู้ดูออกเลย ใส่สูตรใดบ่หูละหูแต่ว่ากินพี่น้องมากินปวนหมูบ้านบ่าวดีพี่น้องผม หนึ่งเขาแล้วห้อมหนึ่งเขาย่านตายได้เฮากินเขาจกเขาเย็นใส่หัวรวบรวบพี่น้องเอ้ย เงาว่ามีข้าวดีแกงเกี่ยวกับร่างหมูบ่าวดี
ว่า
คือดวงด้วยธุรกิจรับตัวถูกต้องบ่ประเดี๋ยวประดาบ่แน่ใจเขาอาจสิย้ายไปอยู่เมืองลาวแม่นบ่ล่ะในเรื่องวันนี้ มาที่นี่ บ่าวดีเพิ่นอยากเซ็งอ่า ฟาร์มหนูเพิ่นในราคาถูกย่อมเยาบ่าวมีไปเบิ่งแล้วขนาดสิบเอ็ดตัวซื้อสามร้อยบ่าวดียังสิให้บ่าวมีเลยแต่ว่าเป็นหนูน้อย เข้าใจอยู่กับหมายถึงว่าเป็นครูฟาร์มเป็นลูกฟาร์มเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็สิให้มาเลี้ยงไว้หั่นน่ะ แต่ว่าพี่น้องมาก็ย่อมได้ราคาถูกและย่อมเยาคือเก่าบ่ว่าสิเป็น พร้อมชุดเลี้ยงทุกอย่างครับโบกหนึ่งมีแนวใส่อาหารมีแนวใส่ น้ำ มีฝาปิดมีโบกสองโบกแล้วมีกันพื้น พี่น้องเอาไปเลย ถึกถึกราคาย่อมเยามาพูดมาคุยกันมีต้นทุนแค่สองหมื่นเอาไปเลี้ยงได้มีต้นทุนแค่หมื่นเดียวเอาไปเลี้ยงได้มีต้นทุนห้าพันก็เอาไปเลี้ยงได้บ่มีบอกเลยแล้วมันสิพัฒนาของมันไปเองอยู่ที่เฮาฉลาดเว้าฉลาดอ่าขายดอกพี่น้อง โอ้ยสงสัยไม่กินกัวนูตอนเขาดึกๆพี่น้องสุดยอด
เรื่องไหนต่างกันกับก้อยเด็กปะ
อืม
นะ สมัยได้กี่กินก้อยเด็ก
ถ้าแม้ตะกี้ต้องจุ
อืม
จุกับไก่แล้ว คือเนื้อร่อนดีพี่น้อง เนื้อร่อนดีขนาด สัญญากับบ่าวดีว่าสิมาตีสาม คนพยายามเบ็ด รสชาติแบบนี้ก็เป็นรสชาติกลางๆตัวบ่าวดี คือ
แม่นแม่นครับ
คือคล้ายว่าบ่าวดีนี่เฮ็ดให้ เฮ็ดให้เขาจะไปปรุงเพิ่มแม่นบ่
เฮ็ดให้มันถือปากทุกคนอ่ะ
อืม
เออบ่ให้แต่ว่าจางเกินหรือว่าเข้มเกิน
อืมอืม หนังนี่นุ่มคือขาหมูเลยแบบอือ ริ้วบ่จงเบาถึง คือบ่ลองอบไปขายมันไง อืมอืมอืม
โอ้
อบเป็นตัวเลยครับเขาก็นับเป็นตัวเลยขายเป็นตัว
แม่นบ่
เอาจริงเนี่ยนี่
อบใส่เวลาโดนอยู่ดิบัด
เดี๋ยวบ้ามีมาซอยฮะ
อบใส่เวลาโดนนะบัดนี้
ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเขาก็มีเวียบอยู่เขาก็ตอนเขาเดียวไปเขาอุ่น
แม่น
ตัวละร้อยห้าสิบนี่ไหวบ่ บ่หนูอบโอ่งก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบนี่บ่
ถามว่าขายได้บ่ขายได้คันว่าคิดถึงว่าต้นทุนเท่าไหร่ บ่ต้องไปคำนวณถึงต้นทุน
ก็ตัวละร้อยห้าสิบนี่แล้ว
อืม
อุ้ยสุดยอดพี่น้อง
ได้
กินเบิดจานเลยบามี บ้ามีอ่าสิไปอุดหนุนเพิ่นล่ะแล้วบ้ามีสิมาเพิ่มพริกแห้ง บ้ามีสิมาเพิ่มบีขมๆ แล้วบ้ามี สิเอาไปรีกินผู้เดียว เนี่ยร่อนออกจากกระดูกเบิดเลยพี่น้อง เงยว่างาม นี่บีจริงๆเป็นหยังเขาจังบ่ใส่บีนี่เอาบอกเหตุผลสิ
โอ้ผมใส่นั่นน่ะขวด
น้องพ่องเต็ม
ขวดนึงอ่ะเหลือซ้ำนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้
ว่า
เออรอบนี้ใส่บี
เขาแยกใส่ถุงน้ำอีก
ฮะ
แยกใส่ถุงน้ำอีกรวดแล้วเทียบผู้มาผมอุ้ยพี่น้อง
โอ้ยอันนี้ค่อยให้เพิ่นไปแยกเอาซะ
เต็มถุงอายเนี่ย โอ้ยอยากเห็นหาง อีหยังวะ
หางอยู่หั่นล่ะ
บาบี้บ่สับใส่สับใส่คู่ตัวไว้ยัน
ใส่ใส่ครับใส่มาทุกตัวน่ะ
หางหนูไปใส่พี่น้อง ญาติพี่น้องว่าเป็นไก่เลี้ยงของเลี้ยงอย่างนี้
อืม
ร้อยถุงก็ขาดร้อยถุงบาวดีเอ้ย โดยเฉพาะเฮียนปอกเปือเอาเห็นแล้วหางหนึ่ง เห็นแล้วพี่น้องหางหนึ่ง หางหนึ่งหางหนึ่งบ่ได้กินหางบ่ยอมเอาโอเคขอบคุณครับบ่าวดีสวัสดีครับ พริกไทยอ่อน โอ้โห มันสุดยอดครับ หางมัน
ปกติสิ ต้มอยู่ แค่ครึ่งชั่วโมงอันนี้ก็เลยเฮ็ด
โอ้เคี่ยวแบบหนังเปื่อยจังสี่เลยครับดีดี
แม่นแม่น
คือ อืม
ย่างหนูมันตัวใหญ่นำไงก็เลย
อืม ต้องเคี่ยวแบบนี้นี่นี่เป็น นี่ถูกสุดเลยเพราะว่า หมูหนังหยาบมันเปื่อยน้องคนหนึ่งที่บ้านมีเอาไปให้ที่ขายหมูย่าง
อืม
ต้องขอตัวขออภัยเด้อน้องน้องมิตรเบิ่งอยู่แล้วล่ะ น้องมิตรใส่ไว้พวดตัวบ่มันว่าขัวน้ำหนึ่งงวดลงไปแล้วน้ำสองเดียดปรุงเอาเลยบ่แม่นครับต้องให้มีน้ำสองน้ำสามครับขัวแห้งติดกระทะ
แม่นต้องเคี่ยว
หนังมันสิเปื่อย
ค่อยเคี่ยวไปเรื่อย
เนี่ยเหลือแตะดูก
ไฟอ่อนๆ
เหลือแตะดูก บ้าวดีขอกินน้ำนี่ครับยี่ใส่บุญ ขอบคุณครับพี่น้องผมอ่าหนึ่งข้าวซ่าครับขัวหนูเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่อยากปิดคลิป
บ่มีเอาน้ำธรรมดาป่ะ
ครับเฮายังมาหยุด ขอบคุณบ่าวดีเฮายังมาหยุดกันอยู่ที่คำว่า เซ็งฟาร์มพี่น้องหลายคนก็เข้าใจผิดคือว่าเอาเงินไปเซ็งก้อนเดียวได้มาเบิดเลยเทิงบวกเทิงหนูเบิดทุกอย่างแบบนั้นก็ได้ เพิ่นพร้อมที่สิเสียสละเย็นที่เพิ่นก็เจียทางหนูมีตั้งตัวพี่ๆเทิงข้าวเปียกเทิงอาหาร แต่ว่าพี่น้องมีเงิน สามพัน เอาเอาเอาเริ่มต้นง่ายๆแค่พันเดียว
น้ำเย็นบ่บ่มี
คันพี่น้องมีบวก ครับผมว่าเป็นหยังครับผมกินอีหยังก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ พี่น้องมีเงินพันหนึ่งโอ้ยกูอยากเลี้ยงหนูเด้ว่าจะไปหาบ่าวดีได้เขามาหาเฮาเอ้ยกูมีเงินห้าร้อยกูอยากเลี้ยงหนูได้บ่บ่าวดี
ได้ครับได้
ได้อีก
ห้าร้อยก็ได้คือกัน
ห้าเริ่มไปตั้งห้าร้อยสามสามร้อยได้บ่
ขอให้มีโบกครับได้หมด
ขอให้มีบวกคือจำนวนสามร้อยห้าร้อยนี่พันหนึ่งนี่พี่น้องเอาคันมีบวกมาเอาหนูไปบักหลาย แต่ท่านบ่ท่านมีบวก เฮาก็สิขายให้ในราคาย่อมเยาชุดเลี้ยงบ่ว่าสิเป็นไส้น้ำไส้อาหารบ่ว่าสิเป็นฝาปิดท่ออีกสองตัวปิดทางล่างให้พร้อมมีหน้าที่ยามมื้อเช้าย่างโกโก้ไปเบิ่งหนูเจียอาหารตัวใดใหญ่อยากเอามาขัวขัวตัวใดใหญ่อยากเอาไปขายขาย แล้วเดี๋ยวนี้เขาเซ็งถือกมากๆคันเข้ามาช่วงนี้พี่น้องได้โปรโมชั่นลดพิเศษสุดตัวใดแถมได้แถมไปเลยพี่น้องหนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นบ่คิดปกติขายชุดหนึ่งอยู่ที่ประมาณ พันสอง พันสาม แม่นบ่ครับพี่น้องที่ศึกษาหนูครับตัวประมาณ พันสอง พันสาม หนูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่ตอนนี้เหลืออยู่ตัวละสี่ห้าร้อยก็มี เหลืออยู่ตัวละสามร้อยก็มีพี่น้องแล้วแต่เฮาสิเว้าถือความย่อถือความสำหรับหาท่านแรกสำหรับหาท่านแรกที่เข้ามา บ่าวดีมีสมนาคุณพิเศษ บ่าวดีมีสมนาคุณพิเศษ มอบหนูหนูหนุ่มสาวคู่หนึ่งฟรีๆเลยพี่น้องหนุ่มสาวคู่หนึ่งฟรีๆเลย คันเขามาหาท่านแรกเขามาฟรีพอพันแม่พันเอาไปฟรีๆคู่หนึ่ง เขามาหาท่านแรกเอาไปฟรีๆคู่หนึ่ง หนูพอพันแม่พันอันนี้เฮาเว้าจริงบ่เว้าจริงบ่าวมีรับผิดชอบเองคันเอาน้ำบ่าวดีบ่ได้ไปเอาน้ำฟาร์มบ่าวมีแต่ว่าบ่าวมี คุยกันมาแล้วจังซี่อย่าลืมติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง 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 สองบ่าวมีของบ่าวดีเบอร์ใด
ศูนย์แปดห้า
อ่ะศูนย์ แปด ห้าพี่น้อง
สามสามหนึ่งแปดสี่เก้าหกครับ ศูนย์แปดห้าสามสามหนึ่งแปดสี่เก้าหก
ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า หก
เก้าหกครับ
ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม หนึ่ง แปด สี่ เก้า หกเบอร์ตรงบ่าวดีจ้างใดอย่าพลาด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าเพียงผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นโทรเพิ่นแพ็ค อ่าขายถุงเท่าใดนี่
ถุงละสี่สิบบาทครับ
ถุงละสี่สิบบาทปานได้ฟรีบ่ต้องห่วงเพิ่นครัวให้แบบ สุดๆเอา ไปเบิ่งเพิ่นอีกเพิ่นว่าบาทบ้ามีก็สิไปนํไปตลาดอีกได้พี่น้องนี่บ่แม่นจบภารกิจซ้ำนี่แล้วก็สิไปเสียบเบ็ดไว้ ถุงของบ้ามีต้องได้นี่เพิ่ม อืม เดี๋ยวสิเอาพิเศษมาถุงแรกมันก็ต้องพิเศษแน่เนาะพี่น้องเนาะกับน้องพรเฮาน้ำจิ้มอ่า น้ำจิ้มงัวแต่ว่าไปใส่ลาบงัวขัวไก่ลาบเป็ดลาบไก่ขัวกบ ผัดเผ็ดสัตว์ป่าโดยเฉพาะขัวหนูพลาดบ่ได้พี่น้องขาดบ่ได้ก็คือน้องพรเด้อพี่น้องเด้อโฆษณาแบบนี้บ่บ้ามีบ่ได้มีหยังแอบแฝงชอบเป็นการส่วนตัวพี่น้องผมมือว่าน้องพรอ่าเห็นอกเห็นใจ เลยตนช่องน้อยๆของบ้ามีก็เข้ามาสนับสนุนได้บ่ได้ว่ากันถ้าถามว่าเขามาสนับสนุนบ่เป็นหยังของเฮามาเขาโฆษณาได้พี่น้องผม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาไปขายเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นตักพี่น้อง อ่ะเบิ่งถุงหนึงได้หน่อยหลายๆพี่น้อง เบิ่งถุงหนึงได้หน่อยหลายๆกับพ่อค้าเนาะพี่น้องเนาะ กับพ่อค้าอ่า พ่อค้าเลี้ยงหนูนี่ก็ต้องเฮ็ดหนูขายเด้พี่น้อง อืม บ่อยู่บ่เศร้าคันซั่นมันสิเป็นมีเงินเป็นสิบล้านได้จังไดคือเป็นคนที่บ่าวมียอมรับแล้วก็บ่าวมีบ่ยอมทำเลียนแบบแล้วก็เฮ็ดเลียนแบบบ่ได้เพราะว่าคนแบบนี้มันหายาก ว่าสิมาเฮ็ดสไตล์บ่าวดีนี่ยากพี่น้อง ก็บ่ต้องไปอิจฉงอิจฉากันนะครับความสามารถเพิ่นมีเพิ่นได้แบบนี้เฮาก็ควรชื่นชมแล้วก็ ยกย่องสรรเสริญเพิ่นไปความเป็นหมู่เป็นพวกก็คือเก่าบ่าวมีบ่มีก็สร้างบ่าวมีบ่มีครับพี่น้องผมรับรองจักไผสิตายก่อนกัน หาความสุขไว้ บ่าวดีเพิ่นถึงสุขแล้วก็ต้องดีใจนำ ถ้าปลานี่ก็ยังมาขัวหนูขายอยู่พี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับถุงหนึ่งสี่สิบประมาณนี้เนาะบ่าวดี
แม่นครับ
นี่แหละครับถุงละสี่สิบ กรอบกรอบ
บ่ได้ตวงบ่ได้สั่งบ่ได้หยังตักอย่างเดียว
แซ่บแซ่บ บ่ได้ตวงบ่ได้ บ่ได้ตวงบ่ได้สั่งบ่ได้หยัง อืม
ตักสดสดตักอย่างเดียว
คือตักเอาตามความรู้สึกเฮาว่าไทบ้านสิพอกิน
แม่นครับ
ดีครับแบบนี้
ลองเอาใส่ถ้วยมันก็ได้สิได้รู้ว่ามันหลายส่ำใด
ครับโอ้ยไปใส่เบิ่งแล้วเต็มถ้วย
อืม
ที่เหลือก็เฮาปรุงเอง
แม่น
แต่ว่าขัดเอาไปซ้ำนี่ก็สิหยอดตะบีนั่นแหละ แต่ว่าความเผ็ดนี่บ่าวดีเฮ็ดกลางๆคันผู้ใดอยากเผ็ดพริกป่นเด้อบ่าวมีแนะนำให้ใส่พริกป่นแล้วคั่วไหม มันฮ้อนจังน้อยนี่ได้การเลย เอาแพ็ค สองถุงเน้นๆเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณบ่าวดีหลายๆขอบคุณทุกไลค์สุขทับสุขการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมไปพ้อกันอยู่ตลาดบ้านนี่ อี พี ตลาดแตกเดี๋ยวก็เจอกันพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดบ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กับ อี พี นี้ บักนักโทษแหกคุกก็ยังบ่ทันได้เห็นคู่มือเอ๊ะแปลกๆเด้ว่ะ เอา ขอบคุณครับสวัสดีครับ ยกมืองามๆบ่าวดีค่ะที่ยกไปหอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ได้ อ่าโอเคครับเอาถุงสุดท้ายถุงที่สามให้เฮาเบิ่ง บ่าวมีซีมไปแล้วนี่บอกได้เลยว่ามันโคตรแซ่บเลยพี่น้อง อุ้ยถุงนี้ต้อนตับมีพี่น้อง ถุงนี้ต้อนตับมีจ้องถุงนี้ตักลงไปบ่าวมีเอาถุงนี้
ใส่ใส่ใส่ตับอยู่ไส
ฮะ
ตับอยู่ไส
สิใส่อีกจังหน่อยเพราะว่ายายบ่มักกินขม ถุงของบ่าวมีเด้อนี่ เออ ไปได้การพี่น้อง
เอาใส่อีกวะ ใส่บีวะ
บ่บ่บ่พอแล้วเพราะว่ายายก็กินน้ำ
อ๋อ
คันยังมื้อเช้าคันซื้อเลยน่าเกลียดพี่น้องบ่าวมีสิคือคือคือมันเป็นต่อให้จ่ายบ่ครบก็ต้องจ่ายไปก่อนนะครับเด้อเหลืออยู่สิบบาทเด้อบ่าวดี นี่ถุงแรกแหกหมานเอาเฮ็ดให้แต่ว่าบอกตรงๆว่ามันมีซ้ำอีกก่อนอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ เฮ้อเฮ้อมันผิดอยู่บ่เฮ้อต้องไปเอามามันครบ
บ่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 เป็นหยัง
เออเออเออเพราะว่าเขาจ่ายอยู่จ่ายบ่ครบบ่เป็นหยังแต่ว่าต้องจ่ายนะนะพี่น้องผม อ่ะ เอาเป็นถุงนี้เป็นถุงของบ่าวมี
ใส่ไป
ใส่ไว้ สุดยอดตัวเมเทาเอาเก็บเงินไว้เด้อครับเด้อเอาขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมจว
ครับครับสวัสดีครับ
ด